ข้าวคั่วจัก2ช้อนครับผม ผงนัวครับ มักแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นแหละครับพี่น้องครับขันมักสมกับใส่บักนาวหลายจักหน่อยขันมัก ข้าวคั่วนี่แนะนำว่าขันคั่วนี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลาบไก่สูตรป่าครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับมีโอกาสไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลาบไก่สูตรป่าเป็นไก่ดำนะครับนี่หากินยากครับผม ไก่ดำนี่ว่ามันหากินได้ง่ายนะครับนี่ครับ
คันอยากได้ก็มาน้ำปลา
สวัสดีครับปลา Channel ครับมื้อนี้ ลาบไก่ครับลาบไก่บ้านนะครับพี่น้องครับ ลาบไก่บ้านสูตรป่าคือเก่าแหละครับ อันก่อนหน้านี้เฮ็ดคลิปลาบเป็ดไปแล้วครับอย่าลืมไปเปิดเบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลาบไก่ครับ เป็นลาบไก่สูตรป่าครับอันนี้ตอนนี้เฮากำลังสีกหนังอยู่ครับเอ้ยบ่แม่นสีกเนื้อครับ ในนี่มันสิมี กระดูกข้อครับกระดูกข้อที่เฮาสับเป็นมุนๆแล้วครับกระดูกข้อแล้วก็ เนื้ออกไก่แม่นบ่เชฟ เนื้อน่องไก่เนาะ
เนื้อขาเนื้อขา
เอาเนื้อขาไก่ครับแล้วก็ เนื้อขาไก่แล้วก็กระดูกข้อเฮาสับมุนๆครับแล้วเฮาก็ไปร่วน แล้วก็ อันนี้เป็น เลือดด้วยครับนี่ผมจับให้เบิ่งขออนุญาตอันนี้เลือดซอยครับ ตอนนี้เขากำลังฉีกเนื้อไก่ครับ
เนื้ออก
เนื้ออกไก่ครับ เพื่อเฮาสิคนลาบครับผม นี่ครับเฮาก็ฉีกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เฮาก็สิหั่นหนัง ซอยหั่นหนังไทย หั่นหนังไก่ครับมันสิเป็นกรุบๆครับเป็นไก่ดำนะครับนี่ครับ
ไก่ผัดผสม
ไก่ดำครับผมสูตร ป่าคือเรานะครับ ก็สีกไปเรื่อยครับผม นะครับเฮาก็สีกไปเรื่อยครับ นี่ เอาสีกไปน้ำเข้าปากน้ำนะครับ
เสีย
เหนียวดีครับ กรุบๆครับผม นี่ตับด้วยครับนี่เอามาซิมมึง <laughs> นุ่มครับ นี่ตอนนี้กำลังซอยเครื่องในอยู่ครับเพื่อที่ใส่ลาบครับ
อันนี้กิน
เครื่องในกับสิมี ใส่ครับใส่แล้วก็ ตับแล้วก็ เอียงชิบ กึนมันเลยว่าไตมันเหรอครับ
ไตไก่อันน่ะ
ไตไก่ครับผม
บ้านเขาก็เอิ้นไตไก่อันน่ะ ภาคกลางเขาก็เอิ้นกึน
กึน เนื้อสัมผัสเขาสีนี้กรึบๆครับ ไตไก่นี่ครับ ครับบัดนี้เราสิมาคนกันนะครับอันนี้หลังจากที่เราซอยมาแล้วบ่ครับ อยู่ในนี้ก็สิมี เลือดครับ หนังไก่
อืม
แล้วก็ อกไก่ครับแล้วก็กระดูกข้อครับแล้วก็เครื่องในพวกเครื่องในนะครับเราสับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เราก็สิมาปรุงกันครับบัดนี้ก่อนอื่นเราสิใส่ บักพริกก่อนครับสูตรป่าเด้อครับนี่
พริกป่นพริกป่นครับ
บางสูตรเพิ่นสิว่าใส่บักพริกสุดท้ายแต่ว่าสูตรนี้สิใส่บักพริกก่อนครับผม
นี่ใส่พริกก่อน
พริกเพราะว่าบางสูตรเพิ่นสิเฮ็ดแบบให้มันรสชาติแบบครบเครื่องก่อนครับ เราค่อยใส่พริกทีหลังครับ แต่ว่าตอนนี้เราใส่บักพริกก่อนครับสูตรเราครับ ใส่บักพริกไปแล้วเราก็สิใส่เอาผงชูรสข้าวคั่วครับผม <laughs> ข้าวคั่วจัก2ช้อนครับผม ผงนัวครับ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นแหละครับพี่น้องครับคันมักส้มก็ใส่บักนาวหลายจักหน่อยคันมัก ข้าวคั่วนี่แนะนำว่าคันคั่วใหม่มันสิเฮ็ดให้ชูรสของ ลาบไก่นี่หอมครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาครับผม
อันนี้เราอย่าใส่หลาย
อย่าใส่หลายครับ
เราเติมอีก
ครับ ปรุงไว้แบบให้มันพอให้มันจืดๆก่อนครับเพราะว่าเราแก้ได้ครับ คันใส่เค็มมันสิส้มเอ๊ยมันสิเค็มโพดครับ คันใส่หลายนะครับ เราก็คนไปก่อน
จั่งใด
หอมครับ
เริ่มหอมมาแล้วครับ
หอมข้าวคั่วขนาดเลยครับ ข้าวคั่วคั่วเองครับคันไปซื้อตลาดนี่มันสิ
มันสิบ่หอม
บ่หอมเพราะว่าเขาเอาไว้โดนนะครับ
เพราะเขาตำไว้โดน เอาใส่บักนาวลงไปหน่อยนึง
เดี๋ยว ก่อนอื่นชิมมันก่อน นี่ครับ
อันนี้ใส่หอมอยู่เฮ้ย ลูกก็เลย
โอ้เป็นไง
ใส่มาจังหน่อย
ใส่เลยครับบักนาวครับ แต่ว่าตอนนี้ก็หอมแล้วครับ
ที่หอมบักนาวด้วยบาด
หอมบักนาวครับ ใส่บักนาว
เค็มบ่
บ่เค็มครับเดี๋ยวว่าเราก็ใส่ไปเรื่อย
สิได้ใส่น้ำปลาอีก
เดี๋ยวเครื่องปรุงพวกผักเราสิใส่ทีหลังครับเราปรุงให้รสชาติมันได้โอเคก่อน
เออเอา
เราใส่บักนาวก่อนใส่น้ำปลาก่อนครับน้ำปลาก่อนครับ
ปลาจังหน่อย เอา เดี๋ยวคนก่อนเนี่ย โอเคแล้วบ่
เป็น
เอาแล้วเด้บัดนี้ใส่ หอม
เราปรุงโอเคแล้วเนาะครับบัดนี้นี่ขั้นตอนสุดท้ายคือเราใส่หอมครับผม แต่ว่า บางสูตรนี่เพิ่นสิใส่กับ ผักชีไทยเนาะครับแล้วก็หอมเปรย์ครับแต่ว่าอันนี้เราตามอัตภาพ เพราะว่า ผักชี เราก็บ่มี
หน้านี้มันอึด
มันอึดครับแล้วก็หอมเปรย์เราก็บ่มีเราก็เลยใส่เฉพาะ
หอมกับใบ
หอมกับใบบักหูดครับผม นี่แหละครับสูตรป่าเราก็ตามอัตภาพครับมีส่ำใดใส่
เผ็ดแล้วบ่นี่เผ็ดแล้วบ่นี่
มีส่ำใดใส่ส่ำนั้นครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน
ความเผ็ดความเผ็ดเบิ่งกันนะ
อืม ชิม ชิมมึงเลยครับเชฟ <laughs> พริกจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวว่ารสชาตินี้พอดีแล้ว นี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลาบไก่สูตรปลาครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับมีโอกาสไปลองเห็ดเบิ่งครับ ลาบไก่สูตรปลาเป็นไก่ดำนะครับนี่หากินยากครับผม ไก่ดำนี่ว่ามันหากินได้ง่ายครับนี่
อยากได้ก็บ่น้ำปลาไก่ดำ
เพจปลามีไก่ดำนะครับ
ว้าว
นี่ครับ เดี๋ยว
มีผักอหย่างไง
ครับนี่ครับผักเข้ากับสีมี หลายอย่างครับ นี่ กินเนื้อกินกับลาบกระเทียม
ไปจำยังผู้กินน้ำย่าย
อันนี้พริกขี้หนูครับสุดยอดเลยครับนี่ดอกข่าเลยครับนี่ โอ้หากินยากเลยครับดอกข่ากินกับลาบไก่ นี่ผักทั่วไปครับ เอียงก็เคิน
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวครับอันนี้
Watercress
watercress ครับโอ้เนี่ยอินเตอร์ขนาดนี้ watercress
สลัดน้ำบ่
สลัดน้ำมาสั่นเพันวานี่
สลัดน้ำอันนี้ใบ
มะตูม
ยอดตูม
มะตูมซาอุวสันครับนี่ครับ
อันนี้ยอดกรอบ
นี่บักกอกครับบ้านห้องบ้านๆครับ แต่ว่า ร่วมกันแล้วลงตัวครับมะเขือ เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปกินกันครับเดี๋ยวอันนี้พักเอาไปซ้ำอีกก่อนนี่มะกรูด ไปมะกรูดเอาไปทอดก่อน
ไว้จะไปตั้งทึกเตียงหรือตั้งไปพื้น
ครับนี่ครับเอามาชิมกันครับ ลาบไก่ครับสูตรปลาขี้เหนียวครับ ลอง อันนี้ต้มครับ พริกขี้หนู สุดยอดครับแจ่บไปดีครับ ทั่ว ลองมั้งครับ ไปหุ่นครับ กรอบดีขนาดครับ ใบมะกอก สุดยอดครับ แซ่บครับผม โอ้ แซ่บครับ แซ่บ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งครับ ลาบไก่บ้านสูตรป่าครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินลาบไก่ก่อนครับ แซ่บอีหลีครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวสิมีโอกาสเฮ็ดคลิปแบบอาหารป่าๆ พื้นบ้าน มาสู่พี่น้องเฮาเบิ่งต่อไปในอนาคตครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยว